เมื่อคุณวาดภาพในใจแล้ว จิตใจของคุณก็จะมีเรื่องน่าตื่นเต้น ให้พุ่งเป้าไปจงทำให้ความปรารถนานั้นชัดเจนขึ้น และคิดว่าการใช้ชีวิตในรูปแบบที่ให้รางวัลตัวเองมากกว่านี้ได้อย่างไร การสร้างมโนภาพไม่ใช่แค่เพียงเป้าหมายของคุณ หรือสิ่งที่คุณต้องการ แต่รวมไปถึงการทำให้ชีวิตของคุณน่าตื่นเต้น และเปลี่ยนความหมายด้วย จะใช้ชีวิตอย่างมีจุดหมายได้อย่างไร สิ่งที่คุณปรารถนาอาจเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นคุณจำเป็นต้องขยายขอบเขต จินตนาการให้ครอบคลุมไปถึงวิธีที่จะจัดการกับตัวเองและดำเนินชีวิต นี่คือวิธีสร้างพลังอย่างขึ้นในชีวิต จงเริ่มคิดที่จะเสริมพลังทางความคิด วิธีที่จะทำให้ชีวิตมีความหมาย เป้าหมายเป็นเรื่องของจิตวิญญาณภายในตัว เป็นเหตุผลที่คุณจะใช้ชีวิต และเติมความหมายให้แก่เป้าหมายของตนเอง เพราะทุกอย่างในโลกนี้คือพลังงานที่ดึงดูดกัน หากอยู่ใกล้คนที่มีพลังเชิงบวก เราก็จะสดใสและมีพลังอยู่เสมอ ในขณะที่คนคิดลบ หากอยู่ใกล้จะมีแต่ความกังวลและไม่สบายใจ ทำลายพลังลบ ข้อนี้อาจจะยากสักหน่อย สำหรับคนที่ไม่เคยฝึก แต่เป็นการเข้าไปตัดวงจรพลังลบโดยตรง ในทางพระพุทธศาสนา มีวิธีการที่สูงสุดคือ การปฏิบัติวิปัสสนา อย่าเพิ่งตกใจค่ะ การทำวิปัสสนา ก็แค่การรู้ทันอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกของตัวเอง อย่าสับสน คิดถึงการนั่งหลับตานะคะ ขณะที่รู้ทันวงจรของความคิด หรือความทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้น จะโดนขัดขวาง เกิดความโลภ ด้วยสติ รู้ตัวขึ้นมาแทน ความทุกข์ขาดหายไป แต่เกิดขึ้นได้เป็นขณะเท่านั้น สักแป๊บ ความคิดด้านลบ ก็มาอีก ก็ต้องทำใหม่อีก พอทำบ่อยๆเข้า ความทุกข์ที่เกิดจะสั้นลง จะรู้ตัวเกิดได้บ่อยขึ้น พอเข้ามากระทบก็ขาดหายได้ทันที